Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday อ้าว Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday สวัสดีค่ะเด็กๆ
อ่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ มาถึงกิจกรรมที่เท่าไหร่แล้วนะคะ กิจกรรมที่7กันแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าวันนี้กิจกรรมที่7เราจะทำเรื่องอะไรกัน
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมคะ พี่สแตมบอกว่าไม่รู้ เดี๋ยวครูปูจะบอกให้กิจกรรมที่7นะคะ คือกิจกรรมกักน้ำไว้ได้ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าทำไมเราถึงกักน้ำไว้ได้
ปิดไว้
อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆรู้จักแหล่งน้ำบ้างไหมคะ
รู้จ้า
มีใครเคยไปเที่ยวแก่งกระจานไหมคะ
ผมเคยไปเที่ยวสะพานมอญ
อ๋อ สะพานมอญเมืองกาญค่ะ สะพานมอญเมืองกาญก็จะมีเขื่อน
ไปกับพ่อตอนหนูไปสะพานมอญ
อ่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวพี่ก็ไปก่อน ไป
ก็คือแหล่งน้ำที่เราพบเห็นนะคะ แหล่งน้ำที่เราพบเห็นในบริเวณบ้านเราก็จะมีบ่ออะไรมั้งลูก
ไปก็บอก
บ่ออะไรลูก
บ่ออะไรที่เรามีน้ำ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ มีอะไรอีก
ที่บ้านหนูมีบ่อน้ำมะพร้าว
บ่อจากสวนมะพร้าว
บ่อน้ำที่อยู่ในสวนมะพร้าว บ่อน้ำ บ่อเลี้ยง
มีป่าด้วย
เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง เก่งมากค่ะพี่โบ๊ท
ต้องใจน้ำเค็มแล้วเหรอ ต้องใจน้ำเค็มแล้ว
ก็ได้มันคือแหล่งน้ำไงลูก
แล้วก็
เต่าโค
ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ เขาได้ทำเขื่อน ท่านได้ทำเขื่อน ในหลวงรัชกาลที่9 ท่านได้ทำเขื่อนสำหรับกักเก็บน้ำไว้ให้ประชาชนได้ใช้ มีกันหลายเขื่อนเลย คุณครูขอยก ประมาณ2เขื่อนพอนะคะ ก็คือเขื่อนศรีนครินทร์ที่อยู่ เมืองกาญ อันนี้เขาก็จะกักเก็บน้ำไว้ให้ประชาชนใช้ในช่วงที่น้ำแล้งหรือฝนไม่ตก
ส่วนน้ำก็มี
แล้วก็อีกเขื่อนหนึ่งก็คือใกล้ๆเราไม่ไกลเรามาก เขื่อนแก่งกระจาน นะคะ ที่จะมีน้ำให้เราเวลาเราไปเที่ยว ไปพัก แล้วก็จะมีล่องแก่งใช่ไหมคะพี่โบ๊ท
ใช่
มีล่องแก่ง เด็กๆคนไหนเคยไปเที่ยวทางเพชรบุรีบ้างคะ
หนูไม่เคยหนูเคยไปสวนผึ้ง
สวนผึ้งก็จะมีน้ำตกนะคะ
ไม่เคยไป โอ๊ยเคยไปกับยาย
อ่ะ
กดตบมือหนึ่งครั้ง
จ้ะ
ตบมือหนึ่งครั้ง
อ่ะ เมื่อเรารู้จักแหล่งน้ำแล้ว เมื่อเรารู้จักแหล่งน้ำแล้ว เด็กๆเวลาเราจะ หิ้วน้ำไปหรือว่าเราจะยกน้ำไปโดยที่เรา ไม่มีอุปกรณ์เราทำยังไงดีคะ
เวลาเด็กๆไม่มีอุปกรณ์แต่เด็กๆต้องการที่จะเคลื่อนย้ายน้ำ
ต้องการจะดื่มน้ำหรือต้องการจะรองน้ำ
ทำยังไง
ทำยังไงเอ่ย
ใช้มือทำท่ายังไงลูก
เอามือสองมือประกบกัน
ทำยังไง อย่างนี้สองมือ
ประกบกันไม่ให้มีร่องนะคะจะกักเก็บน้ำไว้ได้สำหรับ ช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ไม่ยาวเท่าไหร่ ถ้ามี สิ่งของหรืออุปกรณ์ต่อไปอย่างเช่นเห็นไหมคะขวดกักน้ำไว้ได้ไหมเก็บไว้ได้ไหม
เขาเก็บน้ำไม่ได้ไหมลูก
ขวดรั่วไหมคะรั่วไหม
ได้
อ่ะต่อไปคุณครูจะถามว่าภาชนะที่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้มีอะไรบ้างในบ้านเรา ที่เราเห็นเราดื่มเรากิน บอกให้คุณครูฟังหน่อยได้ไหมคะ โอ่งแล้วอะไรอีก
บ้านใครมีภาชนะกักเก็บน้ำอีกลูก
โอ่ง ภาชนะที่ใส่น้ำเวลาแม่ใช้อะลูก แม่ใช้ ฮะ
คืออะไรคะ
ห้องน้ำห้องน้ำมีอะไรคะ
ในห้องน้ำมีอะไร
มีอะไร
ถังน้ำ
อ่ ถังน้ำอ่างน้ำเห็นไหมคะ ฮะ ค่ะ
ตบมือดังแปะแปะแปะกระทืบเท้าดังตั้งตั้งตั้งลุกขึ้นยืน
ลุกขึ้นยืน
แล้วนั่ง
แล้วนั่ง
ส่งเสียงดังว่า
ว่าเฮ้เฮ้เฮ้
ส่งเสียงดังว่า
เฮ้เฮ้เฮ้
นั่งตัวตรงค่ะ สรุปแล้ว อุปกรณ์ที่กักเก็บน้ำในบ้านของเด็กๆมีโอ่ง
โอ่งมีกะละมังมีถังนำค่ะ
มี กะละมัง ถัง้น้ำเดี๋ยวครูจะขอเสริมหนึ่งอย่างนั่นก็คือแท้งน้ำมีไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้สำรองในช่วงที่เด็กๆขาดแคลนน้ำแล้วก็เหมือนกับเขื่อนที่ครูปูบอก
แท้งน้ำ
เป็น
เขื่อนที่ในหลวงร.9ท่านได้สร้างไว้เอาไว้ให้ประชาชนชาวไทย ใช้น้ำเวลาที่ฝนไม่ตกหรือหน้าแล้งเราก็จะมีน้ำใช้กันทั้งปีเลย อ่ะ ต่อไปนะคะครูบีเราเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
ต่อไปเราจะเริ่มกิจกรรมแล้วเด็กๆอยากรู้ไหม ว่า สิ่งที่เห็นบนโต๊ะจะสามารถกักน้ำไว้ได้เปล่า
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูปู
อุปกรณ์นะคะก็จะมีถาด สำหรับรองน้ำเวลาหนูทำหกหรือเลอะเทอะ ต่อไปก็จะมีขวดน้ำเปล่าค่ะ
เราจะใช้น้ำเปล่า
ในขวดจะมีน้ำเปล่าอยู่
เราใช้น้ำเปล่าด้านในนะคะ
แล้วก็แก้วใบเล็กๆ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะคือกระดาษแข็ง มีความแข็งประมาณปานกลางนะคะไม่ได้แข็งมาก อันนี้จะให้ทุกคนเลยให้ทุกคนได้ลองทำ
เด็กๆอยากเห็นหรือยังคะ
อยากรู้ยังคะ
ว่าเราจะกักเก็บน้ำยังไง
อยากรู้ไหม อยากรู้หรือยังอยากรู้แล้วนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ ตรงยังครับ ตรงแล้วเดี๋ยวครูปูจะให้ครูบีเป็นคนสาธิต นะคะอันดับแรกเราหงายแก้วน้ำก่อน
เราจะเอาแก้วน้ำวางในถาดนะคะ
แล้วก็ วางไว้ในถาดเห็นไหมคะครูบีวางแก้วน้ำไว้ในถาดแล้ว
เพื่อไม่ให้น้ำที่เราเทมันหกออกจากที่
ต่อไปครูบีจะเทน้ำลงในแก้ว
ลงในขวด
เทน้ำจากขวดลงในแก้ว ไม่ล้นนะคะเอาแค่
เต็ม
เกือบเต็ม
เอาถึงปากขวดเลย
ประมาณนี้นะคะประมาณพอดีกับปากขวด ปากแก้ว แล้วก็ต่อไปครูบีจะนำกระดาษสีอะไรคะ
ภาษาอังกฤษว่าไง
ภาษาอังกฤษ
ขาว white เก่งมากค่ะ
ไว้สีขาวค่ะครูบี ครูบีจะนำกระดาษนั้นมาทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวคอยดูนะ
เด็กๆดูนะ ไอติมลองดูนะคะ
นำกระดาษมาทับลงบนปากแก้วที่เราเทน้ำไว้
ครูจะ
หลังจากนั้นเอามือกดลงไป
เอามือกดไว้ก่อนนะคะ
นะคะเอามือกดลงไปไว้ก่อน อย่า ให้
อย่าให้มีอากาศเข้าไป
มันมีช่องว่าง ให้มือกดกับแก้วไว้เห็นไหมคะครูบียกขึ้นมาแล้ว
เด็กดูนะ
กดไว้นะคะกดไว้ก่อนหลังจากนั้นเมื่อกดปุ๊บ สักประมาณระยะหนึ่งเราก็จะฟั่ม
คว่ำลง
ลงที่ฝ่ามือ
แต่มือเรายังไม่ปล่อยนะคะทั้งสองมือเรายังไม่ปล่อย
ยังปล่อยไม่ได้นะคะ เราฟั่มไว้ก่อน ฟั่มไว้ก่อนสักประมาณ5นาทีนะคะครูบี
เราใช้ตามองก่อนนะลูกใช้ตามองว่ามีรู
ฟั่มไว้
ที่ อากาศจะเข้าไปได้หรือเปล่า
เพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าไปในแก้วนะคะ
เมื่อเด็กๆมั่นใจแล้วว่าไม่มีอากาศเล็ดลอดเข้าไป
เสร็จแล้ว
ใช่
นะคะ เราจะให้ถ้าเกิดเราคิดว่ามันเราไม่มีอากาศและแก้วสามารถติดกับกระดานได้แล้วจะลองให้ครูบีค่อยๆยกแล้วก็ปล่อยมือข้างล่างลงค่ะ
เด็กๆคิดว่ากระดาษจะหล่นไหมคะ
จะติดไหมคะ จะอยู่ไหมคะ
น้ำจะหกออกมาไหมลูก
จะหล่นไหมน้ำจะหล่นไหม
ไม่ใช่ไหม
ไม่มีน้ำหล่นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูกันเลยอ่ะครูบีลองเลยค่ะ
1 2 3ว้าว
เก่งไหมครูบีเก่งไหม
เพียงแค่นี้
ตบมือหน่อย
ก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้แล้ว
เห็นไหมคะแก้วเล็กๆก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ในแก้วได้ไม่หล่นเลย
สังเกตน้ำในแก้วสิว่าเต็มหรือว่ามีอยู่แค่ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว เต็มไหมคะ
เต็ม
เดี๋ยวต่อไปครูปูและครูบีจะให้เด็กๆได้ลองทำอยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วต้องนั่งเงียบๆ 1 1 2 3เอามือไว้ที่ตักค่ะไม่เท้าคาง ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้การกักเก็บน้ำแล้วเอามือไว้ที่ตักไม่เท้าคาง พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ พร้อมแล้วนั่งดีๆค่ะพี่หุย นั่งดีๆครับ พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลย
ที่หนึ่ง
กลุ่มที่หนึ่งหนูทำยังไงบ้างลูกไหนบอกคุณครูสิ
ขั้นตอนแรกหนูทำยังไงบ้าง
ใส่น้ำ
ใส่น้ำแล้วไงต่อลูก
เอากระดาษมาแปะ
เอากระดาษแปะแล้วจากนั้นทำไงลูก
เราทำยังไง
ทิ้งไว้5 ชั่วโมง
ประมาณ
ประมาณได้
แป๊บนึงสักพักนึง
แป๊บหนึ่ง ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ทำอะไรลูก
คว่ำลง
คว่ำ
วางแล้วก็ค่อยๆอะไรลูก
เอามือ
ค่อยๆเอา
ลง
อ่ะเอามือออกอ่ะแล้วมันก็จะได้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มือข้างล่างลง เป็นอย่างที่เห็นเลยใช่ไหมครับ
แล้วน้ำหนูใส่เต็มแก้วหรือครึ่งแก้วหรือว่าตูดแก้วลูก
เต็มแก้ว
ใส่เต็มแก้วไหม
ใส่เต็มแก้วอ่ะ
เต็มแก้ว
กลุ่มที่หนึ่งทำสำเร็จปรบมือให้หน่อยค่ะ เก่งมาก
สวัสดีค่ะ หนูกลุ่มที่สอง
อ่ะ
ขั้นตอนแรกทำยังไงบ้างคะ
ทำยังไงบ้างลูก
เทน้ำใส่แก้ว
เทน้ำใส่แก้วแล้วก็ยังไงต่อ
แล้วทำไงต่อ
เอากระดาษมาแปะ
กระดาษมาแปะแล้วทำไงต่อคะ
เอามือ
เอามือมาทำไม
คว่ำ
คว่ำอ่ะคว่ำแล้วไงต่อ
แล้วก็ค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยมือบนหรือมือล่างคะ
ล่าง
มือล่างอ่ะ
ค่อยๆปล่อยมือล่างแล้วก็จะเป็นอย่างที่
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
น้องถือใช่ไหมคะ
อ่ะหนูใส่น้ำเต็มแก้วไหมคะปริมาณน้ำหนูเป็นไงลูก
เต็มหรือว่าแค่ไม่
เต็มแก้วไหมคะ
เต็มคะ ครึ่งแก้วเต็มแก้ว
น้ำเป็นไงลูก เต็มแก้ว
เต็มแก้ว
อ่ะน้ำเต็มแก้วอ่ะไหนลองเอียงสิลูก เอียง อ่ะเอียงก็ยัง
ไม่หล่นเห็นไหม
ทำได้อ่ะปรบมือให้กลุ่มที่สองเลยค่ะ
ครับผมกลุ่มที่สาม
อ่ะเป็นยังไงบ้างลูกขั้นตอนในการทำหนูทำอะไรก่อนอย่างแรกคะ เทอะไรลูก
เทน้ำ
เทน้ำแล้วไงต่อคะ
เทน้ำใส่ไหน
คว่ำแก้ว
เอากระดาษมาทำไมก่อน
วาง
วางแล้วก็
คว่ำ
คว่ำแล้วก็ปล่อยมือใช่ไหมคะ
ใช่
ปล่อยมือล่างหรือปล่อยมือบน
ปล่อยมือบน
เอ้ยปล่อยมือไหน
ปล่อย มือล่าง
มือล่างอ่ะแล้วปริมาณน้ำหนูเป็นยังไงลูก
เต็มแก้วไหมคะ
เต็ม
เต็มหมอดูสิเต็มไหมเต็มหรือครึ่งแก้ว
เต็ม เต็ม
เต็มหรือครึ่งแก้วคะดูก่อน
แก้ว
ครึ่งแก้ว
แก้ว มันเพิ่งออกไป
พี่ต้นข้าวอันนี้น้ำเต็มแก้ วหรือน้ำครึ่งแก้วคะ น้ำครึ่งแก้วอ่ะกลุ่มนี้ใช้น้ำครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
ก็สามารถกักเก็บน้ำได้เหมือนกันใช่ไหมคะกัปตันอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่3เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณครูที่สี่
อ่ะขั้นตอนการทดลองเป็นยังไงลูก
ตอนแรก
เทน้ำใส่แก้ว
ใส่เยอะไหมคะ
ใส่เยอะ
ใส่เยอะไหมนั่น
ประมาณครึ่งแก้ว
อ่ะ
ประมาณครึ่งแก้วแล้วทำไงต่อ
ครึ่งแก้ว
เอากระดาษมาโปะ
เอากระดาษมาปิดไว้บนปากแก้วแล้วทำไงต่อคะ
เอามือมาปิดแล้วก็ปล่อยมือล่าง
เอามือมาปิดแล้วก็ปล่อยมือล่างปล่อยมือล่างเป็นยังไงลูกแล้วน้ำมันอยู่ไหม
น้ำมันอยู่
อยู่ที่ไหนคะ
กระดาษมันปิด
น้ำก็อยู่ในแก้วใช่ไหมคะพี่โบ๊ท
ใช่ครับคุณครู
น้ำอยู่ในแก้ว
แล้วเด็กๆเด็กๆคะ เด็กๆปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งเด็กๆคิดว่าถ้ามีอากาศเข้าไปข้างในนิดเดียว น้ำจะหกออกมาไหมคะ หกไหมลูก หกใช่เพราะอันเนี้ยมันไร้ อะไรนะ
ไม่มีอากาศ
มันไม่มีอากาศแทรกเข้าไปได้
แก้ว กักเก็บอากาศไว้ได้
มันก็เลยเกิดการดูดเอาไว้สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้แต่ถ้ามีอากาศเล็ดลอดเข้าไปแม้แต่นิดเดียวมันจะทำให้น้ำเนี่ย ทะลักออกมาได้อ่ะปรบมือให้กลุ่มที่4กลุ่มสุดท้ายหน่อยค่ะ สรุปแล้วไม่ว่าเราจะใช้น้ำปริมาณนิดเดียว
หรือเยอะ
ครึ่งแก้วหรือเต็มแก้วก็สามารถกักเก็บน้ำได้แต่ต้องไม่มีอากาศเข้าไปภายในแก้วนะคะ